สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่เคยคิดว่าเราสำเร็จ เราก็คงจะทำมันไม่สำเร็จตลอดไปนะครับ ขอต้อนรับนะครับทุกๆคนคุณผู้ชมทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ New Pakin Interview คุยกับนิวตอนที่สองนะฮะวันนี้เป็น EP สอง แล้วนะครับใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับวันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่ใครที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการ New Pakin Interview ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์กับบุคคลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนนะครับก็คงอาจจะติดตามอยู่นะครับแล้วก็สนใจที่อยากจะทำก็ได้นะครับซึ่งสาวคนนี้นะครับเคยเป็นอดีตสาวอาร์ติสนะฮะมาก่อนแล้วก็ทุกวันนี้นะครับผันตัวเองนะครับมาเป็นคนขายประกันไม่ใช่ประกันธรรมดานะครับประกัน Online ด้วยแล้วก็เป็นถึงโค้ชเลยทีเดียวนะครับที่มีผู้ติดตามหรือ follower มากมายกันเลยทีเดียวใครพร้อมแล้วนะครับตามนิวมาเลยครับสวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ EP สอง ของเราวันนี้ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกนะครับผู้มีเกียรติคนหนึ่งนะฮะที่ที่ได้รับเชิญมาวันนี้ก็ตื่นเต้นนะพี่แอมนั่นเองนะครับหรือว่าคุณณัฐณิชาประสานนามครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับก็วันนี้คุณแอมนะให้เกียรติครับพี่แอมละกันขอเรียกพี่แอม
เรียก เรียกพี่แอมอย่ามาเรียกคุณแอม
พี่แอมให้เกียรติกับผมนะครับกับนิวนะครับมาเป็นแขกให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ก็ชื่อชื่อหัวข้อรู้แล้วใช่ไหมชื่อเรื่องวันนี้ของเรานะฮะสาวติส
เออ ชื่อ สาวติสนะคะ
สาวติสช่างเพ้อฝันนะฮะหันมาขายประกันแล้วก็กลายเป็นโค้ชประกันเลยทีเดียวนะทุกวันนี้
ค่ะ โค้ชประกัน Online
โค้ชประกัน Online ด้วยนะฮะก็อยากจะทราบจุดเริ่มต้นพี่แอมว่า
อ่า จุดเริ่มต้นของอะไรคะ
ของตอนแรกว่าเอ๊ะที่มาของสาวติสคืออะไรได้ข่าวว่าเรียนอะไรมา
เอ่อ ที่มาของสาวติสเพราะจริงๆอ่ะเป็นคนเรียนศิลปะมาตลอดนะคะตั้งแต่แบบว่าคือเรียนเรียนศิลปะมาตั้งแต่ปวชไทยวิจิตรมาพอช่างอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสาวติสแล้วก็เป็นประเภทแบบจริงๆเป็นพวกแบบไม่ค่อย จริงๆไม่ค่อยชอบอยู่กับคนเยอะๆด้วยนะสมัยก่อนนะเป็นติสอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไปมาๆก็ตอนนี้คือแบบว่าฉันชอบออกหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปแล้วแต่ว่าที่บอกว่าช่างเพ้อฝันก็หมายความว่าคือเป็นมาหลายอย่าง
ไปแล้ว อ่ะ อ๋อ
ทำมาหลายอย่างใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าตอนพอจากจบจากเอ่อด้านศิลปะแล้วไปทำอะไร
อ่ะ อ๋อจริงๆอ่ะจบจากศิลปะนะไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับศิลปะเลย จบศิลปะนะก็มาเป็นครูแต่เป็นอ่าเป็นครู
อืม
แต่ว่าเป็นครูสอนเด็กอนุบาลแต่เกี่ยวกับศิลปะแหละแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นครูมาสี่ปีนะคะแล้วก็มาเป็นแบบว่าเอ่อทำธุรกิจ network marketing
อือฮึ
แล้วก็มาทำธุรกิจประกันชีวิตนั่นแหละ
ประกันชีวิตนี่มาที่หลังสุดจนถึงปัจจุบันนี้
มาที่หลังสุดใช่ใช่
ก็ผ่านมาหลายอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับพี่แอม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะร้านอาหารค่ะ
อะไรครับ อ๋อใช่พี่แอมเคยทำร้านอาหารนะครับเป็นสาวกลางคืนด้วยนะครับเพ้อฝันมโนตอนนั้นนะฮะก็รู้สึกว่าธุรกิจก็ไปได้ดีอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่นะคะ โอ้ทำร้านอาหารมาแปดปีนะเป็นร้านอาหารที่แบบว่ามีดนตรีสดสากลอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขายดีอยู่
แต่ปัจจุบันก็อยู่ประกันแล้วก็ประกันก็ไม่ได้อยู่ที่เดียวด้วยได้ข่าว
เขา ใช่ สองที่
ได้อยู่สองที่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมประวัติความเป็นมานะฮะงานเยอะแยะไปหมดทำมาหลายอาชีพแต่สุดท้ายตอนนี้ก็มาจบที่งานประกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ประกันแล้วแบบกับ Online ดีกว่าเพราะว่าวันนี้ต้องอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่าประกันแล้วทำไมต้อง Online แต่พอทำไมถึงผันตัวเองมาเป็นประกันเพราะประกันเนี่ยแต่ก่อนนะเราก็คงจะรู้นะว่า
อ่าอ่า
ตามตื้อชาวบ้านน่ารำคาญเอ่อซื้อแล้วซื้ออีกต้องมีหลายๆเล่ม
อ่าอ่าอ่า
ทำไมถึงมาทำประกัน
จริงๆจุดแรกของการทำประกันของตัวเองก่อนเลยเนี่ยคือจะซื้อให้ตัวเองอันนี้คือพูดแบบจากใจเลยนะคือจะซื้อให้ตัวเองเพราะว่าจะซื้อให้ตัวเองและครอบครัวและลูกๆคือพอมันต้องซื้อเยอะก็งกจริงๆนี่จุดแรกเลยงกคือแบบว่าถ้าเป็นตัวแทนแล้วจะได้ค่าคอมมิชชั่นเราก็เลยไปสอบเพื่อจะซื้อให้ทุกคนในบ้านเพราะมีลูกสามคนตอนนั้นยังไม่เลิกกับสามี
ครับ
นะคะก็ต้องซื้อทุกคนใช่ป่ะ
ตอนนี้แม่เลี้ยงเดี่ยวฮะลูกสาม
ตอนนี้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะโอ้ยขายของแอบขายของ <laughs> เออโสดนะคะแอบขายของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ก็เลยใช่ไหมก็เลยก็เลยอยากจะทำมันเป็นตัวแทนเพราะว่าจะได้ประหยัดว่างั้น
เออ เออจริงๆจุดนั้นจุดเริ่มคืออันนั้นนะคะจุดเริ่มคืออันนั้นแต่ว่าพอเราเข้ามาศึกษาประกันคือทำธุรกิจประกันปัจจุบันแปดปีคือตอนแรกเนี่ยเข้ามาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้ว่าประกันมันโอเคแล้วแต่เราอยากซื้อเราได้เอ่อส่วนลดเราก็เลยแบบเขาไม่ลดให้เราอยู่แล้วเรารู้เราจะไปลดได้ยังไงเราก็ต้องไปสอบเองสอบเองพอไปเรียนไปเลยนู่นนี่เฮ้ยรู้สึกแบบอินกับประกันขึ้นมาเขาเลยทำต่อเนื่องมาประมาณนั้น
แต่ประกันนะฮะเขาบอกว่าต้องบุคลิกภาพดีจะต้องไม่ใช่สาวติสท์อีกแล้วจะต้องแบบแต่งตัวให้ดูภูมิฐาน
อ่ะต้องดูแบบ เออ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  อีนี่ไม่นะ
ไม่แต่ก่อนไม่เลย
เออเออ
แต่ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน
เปลี่ยนนิดนึงใช่
แล้วคิดว่าตัวเองทำได้ดีไหมช่วงแรกๆ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ยมันเป็นติสแต่พอทำงานเนี่ยเราปรับตามเขาเรียกว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ปรับอะปรับตามสภาพแต่ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองนะคือเราก็ยังมีความติสแต่ติสแบบดูดีไม่ใช่เป็นแบบกางเกงขาดเหมือนสมัยเรียนไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยคือรองเท้าส้นสูงใส่อะไรแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นอายความแบบว่าความเป็นสาวแบบศิลปะอยู่แต่ว่าไม่ใช่เป็นสาวเนี้ยบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราชอบแบบนี้แต่แค่มันเป็นนึกออกปะมันไม่ใช่เป็นแบบว่าติดแบบไม่รู้กาลเทศะเออต้องบอกกาลเทศะใช่
อืม อ่า แต่ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือผมยืนยันนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแต่งตัวแบบนึงนะฮะพฤติกรรมแบบนึงแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ดูมี
ทำไมเธอถึงไม่ยืนยัน
ความ professional ขึ้น
ทำไมเธอถึงไม่ยืนยันฉันคะ
ก็เราก็รู้จักกันมาในระดับหนึ่งนะถึงได้มากล้ามาสัมภาษณ์
เออ
คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าประกันเนี่ยแต่ก่อนทุกคนก็จะมองภาพว่าจะต้องเจอหน้าจะต้องนัด
อืมอืม
นะจะต้องขายกันตรงๆต่อหน้าเลยขายโทรศัพท์ก็อาจจะไม่ค่อย work ก็ต้องมาเจอหน้า
อืม
แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วพี่แอมมองเห็นโอกาสอะไรฮะ
จริงๆจุดแรกเลยเนี่ยคือจุดแรกที่มาทำคอร์สประกัน Online เพราะตัวเองน่ะอยู่ในธุรกิจประกันมาแปดปีแล้วจุดเริ่มเลยเนี่ยคือเราใช้ Facebook แล้วเราขาย Online อยู่แล้วแล้วเราก็เป็นเหมือนโค้ชเป็นโค้ชอยู่แล้วที่สอนเหมือนเป็นครูสอนเอ่อการขาย Online ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยพอมันมีคนน่ะนะคะในใน Facebook เนี่ยที่เราไม่รู้จักกันน่ะมีพี่สองคนอะไรกันทักมาขอซื้อประกันอีกคนอยู่ต่างจังหวัดอีกคนนึงเนี่ยมาดูในไลฟ์สดเราวันนั้นแล้วก็ขอซื้อมีเงินอยู่ เจ็ดหมื่น จะวางลดหย่อนภาษีเราก็แบบเฮ้ยนี่เรากำลังแบบเราไม่ได้แบบขายอะไรขนาดนั้นแต่คนมาขอซื้อเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าคนที่แบบเราน่าจะบอกคนที่เป็นตัวแทนนะสอนให้เขาทำแบบเราก่อนอย่างเงี้ย
อืม
ใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มเป็นตั้งแต่คอร์สหนึ่งคอร์สสองจนจนปัจจุบันนี้คือคือแบบคนมาลงเรียนตลอดแล้วก็ได้ผลลัพธ์นักเรียนก็ได้ผลลัพธ์ด้วย
ก็เลยนะครับผ่านมาเริ่มเปิดเป็นธุรกิจขาย Online ขายประกัน
ใช่
Online คราวนี้ประกัน Online ก็น่าสนใจอยู่แล้วแต่พี่แอมฮะก็ได้ข่าวว่าไม่ได้แค่ขายประกัน Online อย่างเดียวแต่ผันตัวเองมาเป็น coaching นะมาเป็นโค้ชในการที่จะสอนเรื่องของการขายประกัน Online
ใช่ใช่
คิดว่าทำไมเราถึงเป็นโค้ชได้แต่ก่อนเนี่ยอย่างที่บอกเนาะ
ไม่เห็นทางเลย
สาววาดภาพจิตรกรนั่งมโนแต่ทำไมมาเป็นโค้ชโค้ชนี่ต้องแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะพี่แอมที่คิดว่าตัวเองทำได้ฮะ
จริงๆจุดแรกเลยอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราชอบสอนคือเราชอบสอนแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเรากระตือรือร้นที่จะแบบคิดหัวข้อมาเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดเราไม่รู้สึกว่าคนที่ได้ความรู้จากเราไปจะแบบคือเรารู้สึกว่าให้เขาไปทำเหมือนเราเลยเก่งกว่าเรายิ่งดีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราทำไปเรื่อยๆเราชอบเฮ้ยเราออกมาไลฟ์สอนเราออกมาทำคลิปเราไม่เหนื่อยเลยเรารู้สึกว่าเราตื่นมาฉันจะทำคลิปอะไรฉันจะสอนอะไรวันนี้ฉันจะต้องไปอ่านหนังสืออะไรมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือเราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยที่จะทำเราก็เลยมองตัวเองว่าเราชอบที่จะสอนเราชอบที่จะแบ่งปันแล้วเราชอบที่เวลาที่คนเขาได้ผลลัพธ์แล้วเขามาขอบคุณเรามันก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละถ้ามันเราเราเลยมองว่าอะไรที่มันทำแล้วแบบได้ไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานอ่ะอันนั้นมันคือการเติมเต็มสมัยก่อนมันรู้สึกว่าเหนื่อยจังทำงาน
อืม
ฟีลลิ่งมันแบบเหนื่อยจังอย่างเงี้ยนึกออกว่าเหนื่อยจังเลยต้องไปทำงานอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมามีอะไรให้ทำตลอดเลยแล้วมันมีความสุขอันนี้คือแบบไม่ได้แบบว่าสร้างภาพนะแต่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันเลยทำให้เราทำต่อเนื่องมาแล้วเราชอบที่อีกเรื่องนึงค่ะคุณนิวคือแบบว่าพอเราเป็นเรามาสอนคนอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆหลายคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยอาวุโสกว่าเราคุณวุฒิมากกว่าเราบางคนเป็นเอ่อเจ้าของแบบเขาเรียกว่าสำนักงานอายุแบบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยเขาพอมาเรียนแล้วเขาได้ผลลัพธ์แล้วเขาเรียกเราอาจารย์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันภูมิใจ
จริง ภูมิใจ
เออมันรู้สึกอย่างเงี้ย
ฟังแล้วก็ทราบนะฮะคุณผู้ชมครับผมก็ฟังไปก็ก็เลยรู้แล้วนะครับเป็นโค้ชได้แน่นอนนะพูดขนาดนี้ก็ให้แอบฝากเพจหน่อยเพจโค้ชเนี่ยเพจอะไรฮะ
ก็ฝากเพจ I Amm Learning นะคะ I Amm Learning เดี๋ยวให้ให้คุณนิวฝากลิงก์ไว้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะฮะ
ขึ้นไว้นะคะเอ่อเพจ I Amm Learning ก็คือเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้หลายอย่างในการที่จะมานำเสนอ แล้วก็คนก็สามารถมาวันหลังเดี๋ยวขอเชิญไปสัมภาษณ์ที่เพจบ้างนะคะ
ได้ได้ครับได้ตอนนี้ที่เพจมีคนติดตามเยอะแล้วได้ข่าว
<laughs> ใช่ ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้มีคนติดตามเป็นหมื่นนะคะ แต่ยอด follow ยอดที่เป็นแบบกดไลค์แบบเออเก้าพัน กว่า ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ
เก้าพันกว่าแต่คน follow เป็นหมื่นนะครับแล้วก็ขายคอร์สประกัน Online ได้เยอะแยะสร้างรายได้จากตรงนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนฟังแล้วก็คิดว่าเฮ้ยหนึ่งฉันก็น่าจะทำประกันได้สองถ้าอยากทำประกันเอ๊ะฉันทำ Online ได้ยิ่งช่วงนี้โควิดนะฮะก็ขาย
ใช่
Online ซะดีกว่าได้ได้ทั้งประกันได้ทั้งคนติดตามได้ทั้งขายอย่างอื่นได้อีกนะฮะ
ใช่ ใช่
ก็ดูพี่แอมเป็นตัวอย่างนะครับผมว่าวันนี้นะแค่สั้นๆวันนี้ที่เราคุยกันก็น่าจะได้ไอเดียอะไรแล้วแหละก็อยากจะให้พี่แอมนะฮะฝากให้กับผู้ชมนิดนึงว่ามีแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจเข้าหน่อยว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้อยากทำประกัน Online อยากเป็นโค้ชแบบพี่แอมทำยังไงดี
จริงๆ จุดเริ่มต้องบอกทุกคนว่าเราต้องหาจากตัวเองก่อนว่าเราอะถนัดเรื่องอะไร ถ้าเราไปเรียนรู้สิ่งอื่นที่มันจะต้องมาฝึกใหม่อะแล้วเราเพื่อจะไป train คนหรืออะไรเงี้ยมันมันมันเสียเวลา เราอะหาตัวเองก่อนว่าจริงๆเราทำอาชีพอะไร เราถนัดอะไรเราแบบมีความสามารถพิเศษเรื่องอะไรที่มันจะดูแบบสามารถบอกคนได้ เพราะจริง ๆ จุดหนึ่งเลยเนี่ยคือทุกคนมีความสามารถที่จะบอกต่อคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนมีปัญหาแต่เราจะแก้ปัญหาให้เขายังไงมากกว่า อย่างของแอมมาจุดที่ว่าเราแก้ปัญหาให้คนที่เป็นตัวแทนประกันที่ไม่รู้จักโลก Online เลย แล้วทำการตลาด Online ไม่เป็น เราก็เลยเอาสิ่งที่เรารู้มาแก้ปัญหามันเลยเกิดการที่เราเป็นโค้ชสอนประกัน Online เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือเริ่มทำได้หมดเลยนะคะ เริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อน แล้วก็ให้รู้สึกว่ามีความสุขที่จะทำรับรองทำได้แน่นอน
แล้วก็บอกนิดนึงประกันขายไม่ยากใช่ไหมฮะ
ประกันขายไม่ยากค่ะ
มาเป็นลูกทีมพี่แอมนะอันนี้ไม่ได้ขายของให้นะ
มีประ มีประกันหรือยังคะมีประกันหรือยังคะ
ก็นะครับผมวันนี้นะฮะผมว่าก็คุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรายการของเราใน อี พี นี้นะครับด้วยช่วงเวลาสั้นๆนี้อาจจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแต่ทุกคนก็คงได้แรงบันดาลใจแล้วจากพี่แอมนะครับว่าการทำประกันหรือว่ายิ่งเป็นโค้ชประกัน Online ก็ไม่ใช่เรื่องยากทุกคนทำได้นะครับถ้าตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แอมนะครับที่สละเวลามานะครับอันเวลาอันยุ่งของพี่แอมแล้วต้องไลฟ์ต้องอะไรเยอะแยะเห็นนะครับวุ่นวายตลอดแต่ว่าวันนี้ก็มาให้ประโยชน์กับคุณผู้ชมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
อ่าขอบคุณคุณนิวมาก
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วก็ติดตามใน อี พี ต่อๆไปว่าเราจะสัมภาษณ์ใครกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่มี